อยากจะบอกว่าแต่ละวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ นอกจากที่ขึ้นมาทีแรกเราต้องบิ้วอารมณ์ให้ทุกคนสนุกสนาน
ครับ
สองพอทุกคนตีกลับมาหาเราเราต้องสู้กลับอีก นี่คือสิ่งที่มันยากมากนะคะกับการเล่นคอนเสิร์ตของเราในแต่ละชั่วโมง
สู้กันครับแต่ละมือ
ยากมากนะคะแดนเซอร์กับคุณผู้ชมก็ไม่แพ้กันแต่ว่าเห็นทุกท่านมีความสุขมีรอยยิ้มก็ดีใจนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแบงค์ลอยมากระดาษหรืออะไรสักอย่างมันแวบๆมามันจะแบบอัตโนมัติมันจะเดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ทุกท่านผ่านเข้ามาแล้วก็ยังมีน้ำใจมาให้อีกขอบพระคุณนะคะ คุณพ่ออยากจับมือหรือว่าลูกอยากจับอ๋อโอเคคุณลูกได้เลยค่ะน้องดูเขินเนาะไม่ต้องกลัวค่ะพี่ฉีดยาแล้ว
ใช่ เออ
ค่ะ
พลังงานเล่าดอกลูก
โอ้โห ขอบพระคุณสำหรับทีมงานสุขผ่านพ้นไปในช่วงแรก เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยปะจ้าเหนื่อยบอ
เหนื่อยไหมช้า ที่แม่เราก็เป็นตะเมอยได้นางเนี่ย
แล้วแต่บางสถานที่บางพื้นที่
ใช่ไหมครับ
พี่แม่เขาสนุกสนานนะเห็นเขานั่งอย่างนั้นเขาก็ยิ้มแย้มแต่ว่าแค่บางทีอาจจะไม่สะดวกที่จะลุกขึ้นเต้นเฉยๆไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราทำแทนเองนะคะ
ครับ
ให้น้องๆแดนเซอร์ทำแทนอีกคุยกันไว้ ทะเลาะกันเองแล้วค่ะตอนนี้
อย่าจะตีกันเด้อ
<laughs> อ้าวฝากผลงานเพลงช้าๆกับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกค่ะ1 วัน 1 ล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ขอบพระคุณสำหรับทางด้านบริษัทท็อปไลน์มิวสิกแล้วก็นายห้างทวีชัยด้วยที่ให้โอกาสให้แอนได้นำเวอร์ชันของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ชายคนแรกจ้า